สวัสดีอีกแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ
ยัง ลงเลย
พี่แม่เฮาเฮ็ดหยังน้อมื้อนี้
สิผัดเขา
โอ้ข้าวผัดผัดข้าวเจ้าเหลือเนาะ
ข้าวเช้าเหลือก็เลยสิผัดข้าว
โอ้ยแม่เอานี่แม่สิผัดข้าวสู่กินที่เนี่ย เนี่ย ใส่ถ่านจังซี่ล่ะใส่ไฟจังซี่ล่ะมันค่อยพอดี นี่ บ่ต้องเอาไว้ใส่ให้หมดเลยไข่แม่ ใส่จั่วเข้าไปเลย
ไปสิเสียอะไรก็
แม่นครับ แม่สุก สูตรอีแม่สุกเด้เนี่ย
สูตรก็ผัดเขาซื่อ
บ้านเขาสูตรนี่แม่สุกนี่ นี่ นี่ เหลือจะเขามาใส่ที่นี่บ่แม่
แม่นแล้วแม่นแล้วของกับบักแก้ว
อ่าน นั่น จวกลงไป
ผัดมือหลุดเท่า
นี่ ผัดเลยแม่
ผัดบ่หมดกินบ่หมดเอาไปป่าอยู่ในสา
<laughs> กินมาหมดโยนลงสาให้ปลา
แม่น
ปลาก็ได้กินข้าวผัดน้ำตัวนี้
บ่มีหมูเนาะเฮาอยู่ทงเนาะ
แม่นครับเนี่ย นี่แล้วถ้ากินบ่หมดกันนี่เราโยนลงสาให้เราให้ปลากินครับ ปลาหลายขนาดที่นี่มีตัวซ้ำขาตุ้ย
ปลาหลายก็เกากินบ่ได
เอาบ่ได้ครับมีแต่เหอะเต็มอยู่นี่
้
กบน้ำคางอะไร คู่สากับห้องออกแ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 อก
ห้องมาขึ้นมือขึ้นเนาะ
แควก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  ห้อง
ขึ้นกับห้องอย่างนี้
ขอบสานี่ ห้องดีขนาด เมื่อนี้ ว่าสิได้เข้าบ้าน จากวางจะข้าวก็เลยผัดเข่าครับพี่น้อง สิเข้าไปบ้านจะข้าวก่อนนะครับเพราะว่า ลูกแพรวไรพ่อน่าจะมีธุระนะครับ มีธุระสิเฮ็ดก็เลย โทรมาบอก เมื่อคืนลูกแพรบ่ได้นอนหน้านะครับเมื่อคืนลูกแพรเข้าบ้านนะครับ ผมนอนหน้าอยู่กับอีแม่สุกกับ จอยบันเทิงศิลป์นะครับ กับลูกแพรโทรมาบอกว่า สิมาหับ น่าจะมีธุระนะครับก็อาจจะไปพักอยู่บ้านจัก วางจะข้าวแล้วก็อาจจะกลับไม่ค่อยสิกลับมาหน้าอีกนะครับ เป็นไหนแม่แซ่บบ่ แซ่บคือเก่า
บ่แซ่บไปกินเลยเฮา
แซ่บคือเก่า นี่ไอ้แม่ผัดแซ่บคือเก่า
บ่มีผัก
มื้อเช้าจอยบันเทิงศิลป์ก็ไปยามกุ้งก็ได้น้อยนึง ก็เลยให้เขาไปให้ผู้เฒ่าอยู่บ้าน ปน กุ้งกินซะไปหมกซะ เปิดน้ำบักตูมให้แม่เนาะ
เออ
เอาน้ำบักตูมเนาะแม่เนาะ
แม่ตาลจังน้อยๆ
เออน้ำตาลจังหน่อยแล้วเนี่ยมีน้ำบักตูมให้แม่ FC น่าจะรู้ดีเนาะว่าน้ำบักตูมคือน้ำหยัง <laughs> น้ำบักตูมนี่แม่สุกแล้วมัก เนี่ยจะฝากมาเด้อตี
จะฝากมาเด้อ ให้ทุกข่อยกินสักก้อน
ลูกแพร่บ่
แม่
มาตีน่ะแข้งแตกได้ตี
เออตีน่ะแข้งแตกลง
เออ
มาเกี่ยวแม่
เออ
ของอันนั้นอันนี้
เคียว
มาตัว
เออ
เนี่ยบ้านเขาแก๊สเป็นมาไว้หน้า
น้ำบักตูม
แต่ว่า
นี่น้ำบักตูมมีแม่ นี่เด้อแม่เด้อ นี่จะฝ่ามาเด้อลูกแพร มาหอดเอาคนขึ้นคนขึ้นคนขึ้นกลับเอาดิ แม่นบ่แม่
แม่
บ่ทันเลย
แม่ตี หัวเข้าแตก
ตีหัวเขาแตกเลยตีมะเร็งแม่ตี
มาเลยตัวเป็นสั่นตัวลูกเขานี่
โอ้ยน้ำบักตูมมีแม่ไหม คือคักคือแน่แต่น้ำบักตูมมีแม่มาซื้อคือคักคือแน่แท้
ไปนั่นวะ
<laughs> พี่เดซอน
เอา
ครับ เอายกน้ำบักตูมที่นี่ จะได้มีแห้ง
เออ
อ้าวยก ยกแล้วผมยกแล้วแม่ยกเลย
จ้า
เอาเด้อ FC นี่
มาเด้อ FC กินน้ำบักตูมเด้อจ้า
แม่ น้ำบักตูมนี่แม่อายุฮอด80ก็น้ำบักตูมนี่นะสุขภาพดี เออเป็น
กินเจริญอาหาร
กินเจริญอาหารแล้วก็ เป็นแก้ความดัน
จ้า
นะครับ
จ้า
เอาอีแม่เอากินเลย เห็นบ่อีแม่ข่อยกินน้ำบักตูม
เป็นมันดินได้เหรอ
พวนน่ะ กินข้าวแปมมิลเลย
เขาก็
กิน ข้าวถ้วยหนึงแซ่บหลาย น้ำบักตูมเจริญอาหาร เดี๋ยวอีกบักม่วงสุกด้วยนี่ นี่แม่
ม่วงสุกสิฝันบ่ฮู้อิ่ม
เอาไปฝานกินบ้านเฮา
เอาไปบ้าน
แม่นครับ นี่เราฝาก FC ไปเด้อ FC
จะไปมุ่น
เออ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าขามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นยังไงมากได้เนี่ยมาใส่ครับ
ผมมานี่ละมายามให้ยามหน้า
ไหวแม่ไปล่ะ
ไปแล้ว
บ่ไอแม่แห่งจมว่าจะมาเด้อ
บ่มาเปิดเสียงรถวื้อวื้อ
<laughs> จมว่าจะฝ่ามาเด้อกำลังนอนเว้นอยู่นะ
ไปไปไป
มีธุระธุรังสิไปไสนี่
นี่ตัว
บ่
เขาสิใหญ่เฮือน
อ๋อเขาจะย้ายเงี้ยหนีจาก <laughs> เอาขนของไอ้แม่เอาขนของขึ้นรถที่นี่อย่าว่าไปนอนมือขึ้นเดียวหรอกขนกลับมาอีกเด้
อ๋อ
เข้าบ้านกันเด้อพี่น้อง ไปจากบ้านจะเข้าเขาจะกลับมาอีกนะครับ พาแม่สุกไปอาบน้ำแร่ใส่น้ำนุ่มก่อน นะครับ
สับเอาหน่อไม้จาก นอก
มีเหลืออยู่บ่
โอ้มันหลายบททำไม
ไปซับ ไปซับ
เดี๋ยวผมไปซับหน่อไม้ก่อน
ขอที่เอาถุงไปใส่หน่อไม้
ก็นั่นละไปน้ำข่อยให้เราปิดประตูเจ้าไปหันละ
<laughs> จะฟ้าวอีแม่
ปิดลูก
มันสิฮ้อนเพิ่นสิไปสับหน่อไม้จะเข้ากัน
รับลูกหอนโผล่เรา
โอ้ยมันสิหายใจบ่ออก
มันของหลินด้วยมันเมื่อยก็บอก
เอา ใส่อยู่ใส่นอมัน
เห็นบ่ล่ะ นอมัน
ฮะ
นอมัน
นอไหม เอา โอ้เสียงดีเนาะ เสียงดี
คือว่า
ฮะ
คือมันเสียงเห็นมันขาว
นั่นละเคลื่อนมาเสียงดี
เอาตอบแม่
เนี่ยผู้หนึ่งถ่ายคลิปกันดิ
ทีมงานเอามาจีหาคนในหน้าเดือด
โอ้ยสุเทียบ
ผู้ภาคอีกผู้
โอ้ยเนาะมันจะจับให้
เอามาหาคนแหมผู้ภาคผู้ถือกล้องแล้วก็ผู้เฮ็ด
เออนั่นละ
แล้วก็อีกผู้หนึงผู้เบื้องล่าง
เจ้าซื้อหาใบลอตเตอรี่นะ เออ โอ้ นอเสียงอีหลีตัวนี้ ปึ๊บ ขนาดช่วงเอาไปให้กันคุณอูด้วยแต่หาหกนอนเนาะ
ไปที่นอน
ผักตบใสแล้ว
เลยผมเลย ผมจ้ะ อ๋ออันนี้ไม่มี ว่าทางนี้อยู่จ้ะ
บ่มีเห็นบ่ ค่าก็ติดแล้วที่นี่ เพิ่นเปียวอีกนอหนึ่ง ได้สองนอแล้ว เห็นแล้ว เอาขึ้นมาแล้ว ที่แม่หาพอแล้ว
อ้าวเนี่ย
มา
มองน้ำน้ำแล้ว
เข้าบ้านกันเด้อพี่น้อง FC เพิ่นละย่ำออกมาย่ำใดเพิ่นก็สิได้มีคลิปอยู่ตรงไหนตรงหน้าให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
โจโทรหา
ไม่ใช่แล้วมาเพื่อน
จะเอาน้ำกันเลยละ
เออเอา
แต่ว่าโจเพิ่นก็สิอัดคลิปไป
อาจจะ มันบ่มีแนวดีอย่างๆที่มันบอกที่
บ่ได้บ่เสียบ่ได้จักอย่างดอกบ่สิบอก
แสดงว่าโจก็คือว่าสิเฮ็ดคลิปนี้ต่อหั่นละว่า จะคลิปถามยายแหลมว่าเป็นจังไดลูกแพรสั่งบั้งไฟอะนะมันก็สิได้คำตอบอะนะ <laughs> นะมันก็สิ
ก็สันน้ำบาดาลน่าได้
นี่แม่ คือเป็นจังซี่มาฮอดนะมาฮอดบ้านที่ฮอดหน้าบ่
แล้วเป็นมาหน้าเฮาล่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นพักพื้นกบอยู่
เฮ็ดเวียกเขาก็แล้ว
ขุดร่องขุดสาไว้
ปลาปลา
<laughs> กระเป๋าบ่ได้นอน
บาดาล ของเฮามันน้ำ
มันเย็นนั่นบ่แม่บังนี่
เข้มอยู่ใกล้ที่
เห็นมากินนอนจังซี่จังหวะ
อันนี้เรื่องโก
โอ้แม่มักนอนจังซี่มันเย็นดี
น้ำที่มันเข้มอ่ะ
ว่ามันคิดฮอดหน้า
มันเข้มจะเป็นน้ำคุณเข้ม
อยู่บ้านพุ่น
เนี่ย
หมด
ที่ฮอด
ที่จะเกียรติสุรินทร์
เอาแต่ผู้มากไป
อืม
ผู้มากนะ
อยู่ใต้น้ำมันก็บ่ดีดอกอยู่ใต้น้ำมันดี
ผู้มากให้ก็ซื้อให้ ผู้มากหน้าก็ซื้อหน้า แล้วผู้มาก
มันได้กินหอดปลาได้ปูได้กินกุ้งกินซิว
ผู้ลางคนก็มักให้ผู้ลางคนก็มักหน้า
มาเบิดทั้งไห้ทั้งหน้าทั้งเมืองในเมืองความผู้เดียว คือแม่มันอยู่คุมอง
เดี๋ยวผมก็ถือเดี๋ยวเพิ่นก็มาบอกผมบอกจาไว้แล้วว่าข้างหม้องไอ้แพรอยู่เนี่ยเดี๋ยวมาบอกบ่ได้สิเอาจังๆเลยทีนี้
เอาจังแบบไหนมันวิ่งลำเสียกสิ
สู้มันเนี่ยสู้มันเฮ็ดหน้าผมอ้วนซ้ำถือเลข2 ปีแล้ว เฮ็ดหน้า
คือเลขยัง
พอไงอ้วนพอไง
ถือเลขตัวบ่ได้ใส่ปุ๋ยยากเนาะบ่ตาไถขึ้นดินดำปื้อๆเนาะ
เออ มีคนเอา ปุ๋ยไป
แล้วมึงปืนรั้วก็ใส่กันปุ๋ยบำรุงดิน
แม่นบ่มีคนไปใส่ปุ๋ยไว้ให้เจ้าบ่
เล่าเนาะ
ก็ใส่สร้อยพัดไป เรื่องขีดบำรุงดินเรื่อง
จำถือเลขตัวเขา
หน้ากับปลาไปให้ปอบครับ
ดิน สีงามมาหยังแหม
ฮะ
ดินสีงามขนาด
บ่มันกี่ง่ามเลยเจ้ากำเบิ้งเลยกำดินใส่กันเลยกำแปลงนี่เขาจะกำแตกปุ๊เลย
นั่นล่ะก็ไปกำใส่กันแล้วก็ถึงบอกว่าดินมันงาม <laughs> ผมไปกำเบิ่งแล้วผมว่าดินนะดินสีงามขนาดเลยนะ
แล้วก็
คือเด่น
หน้ากับปลาไปให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ปีกายเพิ่นก็ได้หลายเขาบ่มันได้น้อยเพิ่นเขาใส่เขาอยู่